โอ้โหแบบนี้ สวย แต่ตอนนี้ผมก็มาเล่นวีวอใน Roblox นะ ใช่วีวอในเวอร์ชัน Roblox ในคอม ใช่ในคอมเพลงราคา 7,000 โอ้ยมันบุกมาแล้วอาแตก ต่อไป เขาเต้นหล่อที่เขาเต้นหล่อที่ หลังจากที่ผม สอบเสร็จ สอบเสร็จในคอมเนี่ยไม่ได้สอบเสร็จในมือถือ สอบวิทยาศาสตร์ออนไลน์สอบออนไลน์เสร็จก็เล่นเลย ทบทวนมันทบทวนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนตายเอาตายเอาเลย โนเพื่อนอย่าเพิ่งตาย ว่าชุมกัน เฮ้ยเพื่อนบุกอย่างเดียวเราก็ต้องบุกตาม หนู เพื่อนอุ้ยสวย สวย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  อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแค่ทีเดียวโอ้โหตายเลยเอาเราก็เตียงแตก ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อโอ้โห4 มิล จบเกม ถ้าใครสนใจคอมในราคา 7,000 บาทที่ผมนั่นแหละ อยู่ในลิงก์นะครับถ้าทุกคนสนใจ แล้วทุกคนก็ลองไปเอาไปเล่นดูเล่นแบบเปิดภาพ 4K แบบเปิดทีเดียวคอมระเบิดตูม ซื้อใหม่เลยแล้วก็ซื้อใหม่แล้วก็เปิดภาพ 4K แล้วก็ตูมแค่นั้นใครสนใจก็ ลองไปซื้อได้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับเกมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เอากดผิด